สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น ขายของ สวัสดีซ้ำนะครับผม ขอบคุณสำหรับยอดติดตามนะฮะแล้วก็ ยอดซื้อหน้าร้านคนโทรมาถาม ขอบคุณมากครับผม อยากรับรายละเอียดสื่อโฆษณาสมัคร Line Official นะครับมันจะมี QR Code ขึ้นมากดเข้าไปในนั้นปึ๊กก็จะมีสื่อโฆษณารายวันเลยวันนี้ครูมีเสื้อวอลเล็ตขายด้วยเหรอมีที่ร้านมีของขายหลายอย่างนะ <laughs> ไม่ได้ขายแต่มีดอย่างเดียวนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เอามารีวิวอะไรเยอะแยะแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเอามารีวิวครับเสื้อตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่ร้านเหมือนกัน เขาเรียกเสื้อนาโนนะครับใส่สบายนะครับมีทั้งคอกลมและคอวีตอนนี้สินค้าคอกลมกำลังผลิตที่โรงงานอยู่นะครับตอนนี้ก็มีคอวีเข้ามาใหม่ ก็แล้วแต่คนชอบอ่ะนะฮะใส่ก็สบายดีนะครับระบายอากาศดีแล้วก็ไม่แพงนะครับติดต่อเข้ามาได้ไอ้อย่างนี้ตัวละ150บาทนะครับบวกค่าส่งอีก50บาทประมาณนั้นนะครับของในร้านส่วนใหญ่ค่าส่งก็จะคิด50บาทนั่นแหละพี่จะใส่มากี่ชิ้นพี่จะซื้อมีดสัก10เล่มค่าส่งก็50บาทนะครับก็ถือว่าถัวๆกันไปนะอ่ะ วันนี้เรามากับสินค้าในร้านเอาอะไรก่อนดีเอาไฟฉายก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะคิดไป ที่ร้านมันมีแต่มีดแต่ว่า <laughs> อื่นก็มีพี่ ไฟฉายรุ่น Superfire นะครับ A5 A5 L2 หลอด 10 วัตต์นะครับความสว่างก็ประมาณ 1,000 ลูเมนน่ะแล้วก็กันน้ำระดับ IP44 นะครับ IP44 คืออะไรวะ กันฝนได้ประมาณนั้นนะฮะ ถ้า IPX8 นี่คือจุ่มลงไปในน้ำได้เลยนะครับแช่ในน้ำได้ประมาณ คือทดสอบประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่นี่ก็คือไฟฉายบกใช้กันฝนได้ ถ้าใครเคยซื้อ ไฟฉายมานะครับรุ่นนี้มันจะมีถ่านแถมมาด้วยนะครับถ่านแถมมาเนี่ยมันจะเป็นถ่านมาจากจีนน่ะถ่าน 18650 นะครับแต่ว่า เนื่องจากมันผิดถ่านมันผิดมก.เมืองไทยนะผมก็เลย เอาออกครับแล้วก็เปลี่ยนใช้ถ่านที่มันถูกต้องตามกฎหมายมีคุณภาพนิดนึงก็คือถ่านของสปานี่ อันนี้รุ่นนี้ก็จะมีขายที่ร้านด้วยนะครับ 2,900 มิลลิแอมแท้แล้วก็ มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับตัวนี้สามารถเสียบชาร์จได้ในตัว นี่อย่างนี้เลยนะสำหรับใครที่เป็นสายไฟฉายเฮ้ยพี่มันเหมือน Fenix จังเลยมันไม่ใช่ Fenix มันคล้ายๆกันนะครับมันเป็นไฟฉายเกรด A เหมือนกันแต่ว่าพวกนี้น่าจะเป็นไฟฉายที่เขาขายที่ประเทศเขานั่นแหละนะครับเพราะว่าแพ็กเกจตัวนี้จริงแม่งจีนหมดเลย <laughs> ที่อ่าน Superfire ได้ก็เพราะว่ามันพิมพ์ภาษาอังกฤษมาให้หน่อยที่เหลือจีนหมดเลยสินค้าที่ขายในประเทศเขาแหละนะครับ มี O-ring ข้างล่างนะครับแล้วก็ใส่ถ่านก้อนเดียว ง่ายๆถ่านชาร์จความสว่างเดี๋ยวนี้มันก็จะประมาณ1,000 ลูเมนอยู่แล้วล่ะนะครับโอ้โหจ้าไหม สว่างดีจังเลย นี่นะรีวิวไฟฉายแบบ นี่ยังไงสว่างไหม ปรับโหมด รีกระพริบ กระพริบอีกแบบหนึ่ง กดปิด กดค้าง มีใครรีวิวไฟฉายที่ไปข้างหลังวะ นี่อย่างนี้นะครับซูมไม่ได้นะเพราะว่ามันกันน้ำอ่ะไอตัวที่ซูมได้ราคาก็จะถูกกว่านี้นิดนึงเพียงแต่ว่าน้ำมันสามารถเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นไฟฉายพวกนี้ผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าฝนมันตกนะครับฝนตกหนักๆก็คว่ำมันลงน้ำมันจะไหลลงนี้ โอเคไหมไฟฉายก็ให้มันไหลนี้เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีจุดไม่มีร่องมีรอยอะไรนะครับแล้วก็เอาเข้าที่ร่มใช้งานได้ดีนะครับ นี่ ไฟฉาย18650ก็ถ่านประเภทนี้ ถ้าคุณไปเมืองนอกบ่อยๆผมจะไม่แนะนำนะจริงๆแล้วผมแนะนำถ่านไฟฉายที่เป็นถ่านธรรมดาผมจะแนะนำอย่างนั้นมากกว่าแต่ถ้าโอเคอยากได้ความสว่างเวอร์วังก็จำเป็นจะต้องใช้ถ่านแบบนี้แต่ถ้าอยากได้คุณภาพเกรด A แบบนี้ราคาไม่แพงก็คงจะต้องมาพึ่งกับ SUPERFIRE นี่แหละครับนี่แล้วเดี๋ยววันหลังก็เอามาถ่ายให้อีกรุ่นนี้ก็เดี๋ยวก็สนใจก็ลงราคาไว้ให้ข้างล่างนะครับ ตัวถัดมานะฮะ เรามากันที่ นี่Spyderco บ้างนะครับวันนี้มีอะไรเข้ามาSpyderco Endura รุ่นมาตรฐานนะครับ รุ่นมาตรฐาน นี่หัวหมานะครับ Made in Japan นะครับมันจะตีไว้ที่ข้างกล่อง Made in Japan แล้วของที่ญี่ปุ่นของแท้จะต้องเป็นซองแบบนี้นะครับ นี่ รุ่นมาตรฐานนะครับรุ่นมาตรฐาน ใครเล่น Spyderco ก็คงจะต้องมี Endura สักเล่ม Delica Endura Endela อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็คือรุ่นมาตรฐานที่เฮ้ย คนไทยส่วนใหญ่รู้จักมันนะครับแล้วก็ช่วงประมาณ 4-5 ปีที่แล้วขายระเบิดเลยนะฮะแล้วก็ต้องเป็นด้ามดำใบเรียบอย่างนี้นะนี่ ใครอยากได้ VG10 นะครับราคาก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะอย่างที่ผมบอกนะครับราคาก็จะขยับมาเรื่อยแต่ก็ตามค่าเงินน่ะปีหนึ่งเงินเดือนก็ขึ้นใช่ไหมไอ้นี่มันก็ขึ้นพนักงานเงินเดือนมันก็ขึ้นมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาหมดอ่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ Made in Japan สินค้าคุณภาพดีเวลาพกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ไร้สาระกับครูแว่นขายของก็เอาของมาขายอย่างเงี้ยฮะให้เพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยเวลาพกเหน็บแล้วมันเป็นยังไงนะไม่มีปัญหานะครับตัวถัดมานะครับ อันนี้เพื่อนสั่งไว้นะครับแต่ก็มีสต็อกอยู่ระดับหนึ่ง Spyderco Resilience 142 GP ตัว G10 นะครับ นี่ เอาพี่ Resilience มันไม่มีไอ้แคตตาล็อกมาเหรอไม่มีฮะไม่มี มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับไม่ต้องแปลกใจ นี่ Resilience ก็จะเหมือนตัว Tenacious แต่ว่าตัวก็จะใหญ่ที่สุดในซีรีส์อาหมวยนี่แหละ ยังไงสวยไหม ใหญ่พอๆกับ Endura บอกว่าพี่เทียบเลย ตอนนี้เราเทียบได้เราเทียบ นี่เป็นไง พอๆกันแต่ว่าตัวนี้ หน้ากว้างของมีดมันจะกว้างกว่านะครับประกับ G10 8CR 13 MOV นะใครสั่งไว้ก็ลองเคาะเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะบางทีมันนานแล้วอ่ะมันนานนานนานเลยแหละกว่าจะมานะครับแล้วก็ถ้าราคาขายออกมันไม่ดีราคาไม่ได้ผมก็จะไม่สั่งนะครับเพราะอย่างที่บอกช่วงนี้ค่าเงินบาทมันอ่อนนะครับเราสั่งซื้อของจากต่างประเทศมาราคามันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรราคาก็จะแพงกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่นี่ก็พยายามทำให้ราคามันอยู่ในกลุ่มที่แบบเฮ้ยรับได้อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ตัวถัดมาครับ มีมีดแล้วก็ต้องมี ซองใส่มีดใช่ไหมฮะ นี่ สินค้าของที่ร้านมีขายนะครับตอนนี้มี3สีแต่ถ้าจะใส่ใหญ่ขนาดไอตัว Resilience จะเป็นซองอีกแบบหนึ่งนะครับซองมันจะใหญ่กว่านี้ราคาจะแพงนี้นิดนึงนะสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ตัวถัดมา มากับมีด BUCK ครับผมรีวิวซะก่อนเดี๋ยวจะหมดซะ รีวิวแบบใช้ช่วงขายของนี่แหละรีวิวนะครับอันนี้จะเป็น BUCK รุ่น ODESSA นะ BUCK ODESSA หรือ BUCK รุ่นใหม่ๆที่ทำตลาดตอนนี้นะครับส่วนใหญ่จะ made in China นะฮะใช้โรงงานที่จีนทำสังเกตได้กล่องที่ของที่ทำ China กับกล่องที่ทำ USA กล่องจะเป็นงานพิมพ์คนละแบบกันนะครับแต่ของแท้หมดเลยนะของแท้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่ามันพิมพ์มันคนละแบบนี่คือ BUCK ODESSA ลักษณะเป็น frame lock นะครับส่วนใหญ่ frame lock จะมากับ flip แล้วก็ไม่มีไอตัว assist ข้างในนะครับเมื่อกี้ผมเปิดแต่ถ้าแบบอยากให้มันสุดก็สะบัดนิดนึงนี่ มีดที่เป็นประกับที่มันเป็น stainless steel อย่างเงี้ยนะครับมันรับประกันได้ว่าลื่นแน่ๆลื่นคืออะไรพี่เปิดลื่นเหรอไม่ใช่ประกับมันจะลื่น <laughs> แต่มันสวยนะครับแล้วก็ต้องดูแลนิดนึงนะฮะสวยตรงไหนไม่เห็นสวยเลยพี่แล้วจะชอบใครชอบท่านดีใช่เปล่า ผู้หญิงบางคนเราบอกเฮ้ยสวยจังวะ บางคนเราก็มองว่าเฉยๆก็แล้วแต่บุญกรรมมึงไม่รู้ นะครับแต่ว่า ถ้าใครชอบงานทรงสแตนเลสก็จะอย่างที่บอกอ่ะมันก็สวยจริงแหละแต่ว่ามันไม่สะดวกใช้งานบางคนก็มนุษย์ฟังก์ชันผมชอบไหมผมไม่ค่อยชอบอ่ะเพราะว่าผมเป็นมนุษย์ฟังก์ชัน แต่ถามว่าเฮ้ยถ้าพกสวยๆกางเกงยีนสักตัวนึงอันนี้สวย กางเกงยีนต้องเกงยีนสีน้ำเงินด้วยนะอันนี้แม่งเข้าดี เวลาพกเป็นไง นี่ผมจะชอบเอากระเป๋ามาให้ดูนะฮะแต่กระเป๋านี้เราก็ขายนะเป็นสินค้าที่ร้าน นะครับ เป็นไงมันจะออกเป็นแบบสีแบบเป็นโลหะ ออกแบบเป็นอลลอยหน่อยผมว่าก็สวยดีนะ ไม่เลวนะครับ ก็ มี flip มาแล้วก็เป็นถ้าใครชื่นชอบระบบแบบ frame lock สนใจเอ้ยอยากเรียนรู้อยากมี frame lock สักอันหนึ่งก็ลองซื้อมาเล่นดูได้นะครับ นี่ BUCK ODESSA สนใจก็ติดต่อมานะครับ ตัวถัดมานะครับ หรือว่าจะเป็นตัวสุดท้ายของรอบนี้เลย SR1 Lite เหมือนเดิมใครสั่งมาก็ แจ้งเข้ามาหน่อยนะฮะ อันนี้ SR1 Lite Tanto นะครับ แกะดูสักนิดนึง แวบ เรียบร้อย นี่ Cold Steel นะครับ 8CR 13 MOV SR1 Lite ปึ๊บนี่เหมือนเดิมเล่มเบิ่มเลยนะครับ นี่ หนาไหม หนาปึ๊ก นะครับหนาปึ๊ก นี่ 8CR 14 MOV Made in ไต้หวันนะครับ สินค้าคุณภาพดี Cold Steel มีของก๊อปในตลาดเยอะมากนะครับ เยอะมาก ผมไม่รู้จะบอกยังไงว่าเยอะขนาดไหน คลิปมีมาให้อันเดียวนะครับ เพราะว่ามันสามารถย้ายไปหน้าไปหลังได้นะครับ ไม่ใช่บางรุ่นที่มันเป็นมือซ้ายมือขวานะครับ ย้ายได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ความหนาของวัสดุแล้วก็น้ำหนักเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบก็น้ำหนักก็ไม่ใช่ปัญหา หนักประมาณเราพกลิโพติดตัวเหน็บตูดไปเลย หรือกระทิงแดงสักขวดหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ เป็นประมาณนี้8CR 14มันต่างไงกับ 8CR 13 MOV อะพี่ ก็ใส่ธาตุอะไรเติมก็เกินเข้าไปหน่อยอะไม่เป็นไรหรอก นะครับ นี่ โอ้โหเป็นไง ถ้าใครชอบทรงทันโตะในราคาที่ไม่แพงตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดีเลยอะใช้แบบเป็นแรงเหวี่ยงได้ค่อนข้างดีแล้วก็อย่างที่บอกวัสดุมันไม่ใช่ไม่ดีนะฮะมันทื่อง่ายรับง่าย ทื่อง่ายหมายถึงทื่อปกตินั่นแหละแต่ว่าเวลารับคืนคมมันรับง่ายเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปซีเรียสบอกเฮ้ยวัสดุมันไม่ดีไม่ใช่ข้อนี้คือข้อดีของมันนะครับซึ่งมันเป็นข้อดีในมีดที่ผมชอบซะส่วนใหญ่ด้วยนะฮะ มันเป็นมีดใช้งานน่ะใช้ง่ายกระทือง่ายก็รับง่ายไม่มีปัญหา นะครับมันตบคมคืนมาง่ายอันนี้คือข้อดีที่ผมแบบสนับสนุนเลยนะแต่ถ้าพี่ชอบโอเคอยากได้วัสดุเทพแน่นอนพี่ไม่ใช้หรอกวัสดุเทพก็คือซื้อไว้คุยกัน ก็เอาปะ VG10 แล้วก็ว่าไปเลยซื้อไปคุยกันซื้อไว้สะสมแต่พวกนี้เขาออกแบบมาให้ใช้ก็ซื้อไปใช้นะพี่นะ เอาไปตัดโน่นตัดนี่ก็ยังดีอย่างน้อยบริษัทมันออกแบบให้คุณใช้อะ นี่ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับวันนี้สวัสดีครับผม